สวัสดีคุณครับผมซอนชันอาร์เซนอลวันนี้ผมมาเล่น อะไรนะกล้องอะไรนะเกมอะไรนะ
Notoriety
นั่นแหละครับ Notoriety อะไรอย่างนี้แหละเดี๋ยวเข้าไปในเกมเลยไป มาทุกคนโอ้โหวันนึงเพลง เอาหนึ่งหาปุ่มเพลง เกม ไม่ปุ่มเพลง เกมไม่ปุ่มเพลง กล้องหาปุ่มเพลงปุ่มปิดเพลงแบบพื้นหลังน่ะ
ฮะ
มันไม่ติดมั้ง ไม่ติดหรอมั้งเพลงนั้น
ก็กดที่วอลลุ่มดิ
มันติดไหมอะเพลงเนี่ย มาคนมามันไม่ได้เสียงเกมไงไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างเอง สร้างยัง
เอานะ stream อยู่ปะเนี่ย
ไม่ต้องปล่อยไปแล้วแหละมาละเข้ามาละ กดละ มาคน อันนี้มันเกมแนวปล้นธนาคารนะครับ นะปล้นเราสอนวิธีการเล่นถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็อย่าทิ้งลิงก์ข้างล่างกัน พอดีเมื่อวานเล่นนะมันน่าใจดีเลยวันนี้แหละเลยมาอัด อันดับแรก รอโหลด กด ready กด ready ready <coughs> กล้องกด เอา เขาหายไปแล้ว โอเคมา สามารถเลือกหมดได้ มี3ระดับ4-5ระดับเอาด้านไหนเนี่ยด้านไหนน่ะ กล้อง
หืม
เอากล้องไม่เลือกด้านนะ
เฮ้ย
อันนี้คือรถที่เรามานะต้องเอาโยนเอาเงินโยนตรงนี้ ตอนแรกต้องวิ่งต้องเข้าไปใน อันนี้ด่านไหนอ่ะไม่เคยเห็น
ข้อแนะนำคืออย่าเพิ่งใส่หน้ากาก
ใช่ยังเพิ่งใส่หน้ากากตอนนี้ เอ้ยเงินฟรี
อู้ตัง
เอ้ยเงินยังเก็บไม่ได้ แล้วธนาคารไหนอ่ะ กดชิปเพื่อเดินนะคะทุกคนกดชิปเพื่อเดิน
กำลังหา
เอาด่านเดิมไหมเราเล่นไม่ถนัดอะ
80,000เลยนะด่านเนี้ย
ไม่เรายังงงเลยตรงไหนตรงไหนน่ะ เดี๋ยวไปศึกษาก่อนด่านนั้นน่ะเราต้องศึกษาก่อน แต่ไปตอนด่านที่ผมเคยเล่นกันเพราะด่านนี้มัน ผมยังมึนๆอยู่อะ ไปเล่นด่านเดิมนะครับคนเพราะด่านนี้ผมยังเล่นไม่ถนัด
เออเดี๋ยวหาธนาคารไป
เดี๋ยวสร้างก่อน นายสร้างกันนะ กล้องสร้าง นี่นะคนสมมติซื้อปืนได้ ได้เงินข้างหลังโคตรเยอะคน นะทุกคนหาปืนที่ชอบอะ แล้วก็อัพเวลจะได้ปืนนั้น เดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มเกมแล้วกันเพราะ ยังไม่มีอะไรมาก อันคนเมื่อกี้ผมซื้อกล่องมานะกลกล่อง ขอของดีเถอะ เน็ก ได้อะไร ได้หน้ากาก อันคอมมอนนะคน Open all ได้หน้ากากซูเปอร์แมน เอ้ยเป็นของแรงมากครับ กล้อง ได้หน้ากากของแรงมากล้อง ได้หน้ากากของแรงมา <laughs> คน สร้างยัง
ให้เราสร้างเหรอ
สร้างเลย
อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่
หา2,000ถูก
ไหนที่เราได้มา เดี๋ยวตัดลองเกมกันไป
ก็
ยัง เอาใหม่ยังไม่เริ่มเอามา
ยังไม่อัดเหรอยังไม่อัดเหรอ
อัดอยู่ ที่เราเริ่มก็ไงก่อน ยังไงครับ ยังไงก่อนครับ ให้ผู้
ต้องหาคีย์การ์ดครับพอหาคีย์การ์ดเสร็จแล้วก็
คีย์การ์ดอยู่ข้างล่างครับ
ใส่หน้ากากแล้วก็
คีย์การ์ดข้างล่างครับคีย์การ์ดข้างล่างครับ นี่ครับผมปลาหมึกนะคนผมปลาหมึก <laughs> การ์ดข้างล่างกดชี้ว่าเดินวิ่งเลยครับคน แง มันเก็บมันคีย์การ์ดไม่ได้มันเก็บคีย์การ์ดไม่ได้
เมื่อเจอคีย์การ์ดแล้วครับเตรียมตัวครับ 3 2 very good
กด G นะคนปุ๊บใส่ ก็นี่แหละคน
บุกครับ จับตัวประกันจับตัวประกัน
F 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 กด F เพื่อจับประกอบกันนะครับคุณ มันช่วยอะไรไม่รู้จำไม่ได้มันไม่ค่อยคล่องอ่ะ
มันจะช่วยป้องกันไม่ให้ตำรวจยิงเราได้นะครับ เพราะว่า ตัวตำรวจจะไม่กล้ายิงตัวประกัน
มาเจาะเลย
จ่าเลย
กำลังเจาะกำลังเจาะ เอาจะเป็นกาดถือ
เทคนิคนะครับก็คือ
พาเข้ามาก่อน
จับตัวประกันไว้ให้เยอะๆเพื่อป้องกันนะ แต่อย่าไปยิง
ต้องให้มันเข้าก่อนให้มันเข้าไปก่อน ให้มันเข้ามา หัวปลาหมึกก็คน <laughs> เข้ามาไอ เข้ามา มันไม่มีเสียงเกมไม่มีปุ่มมีเสียงไม่มีฮะ ยิงคนยิง ได้จับได้13 คนนะคน คนนี้คนสวัสดิ์คนโอ้ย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  เฮ้ยมันอยู่จังเลย
จะล้ม
เนี่ยก็ยิงไปยิงไป อย่าให้มันเข้ามาได้คน ก็จนมันหมดนะคน ไม่เลยต้องมาเก็บสื่อพวกนะคน เฮ้ยมีคนหนีมีคนหนีมีคนหนี โอ้ยใครยังไง รีโหลดรีโหลดรีโหลด ยิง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  ขอโทษทีปืนมัน ใส่เกมไม่มีนะครับทุกคน
เอ้าดาวเฉย
เอา กล้องฟื้นไง มาเพียบเลยกล้อง
ฮะ
เพียบเลย ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน โอ้ย
ให้บอทไปอยู่ข้างหน้าดิ
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป เดี๋ยวเคลียร์กันให้
มันกดเอียงได้นะ
โอ้
E กับ Q อ่ะ
Q กับ E โอ้
สวย
คุณลม เอาเอามัน อะไรเนี่ยอะไรเกิดอะไรขึ้น ติดบั๊ก นั่งกดอัน Roblox อีกจบแล้ว มันไม่กดอัน Roblox อะ นั่งคาปุ่มมาละ นี่มันจะมีตัวมาช่วยตัวประกันนั่งคน ต้องยิงทิ้งนะคน
ไอ้วะตัวประกันตายหมดเลยเหรอข้างหน้า
เหลือ8 ตัว
เหลือ 8 คน
กระสุนเยอะๆ นี่คุณรอมันเสร็จนะคน กี่นาทีเนี่ย1 นาที เอ้ย2 นาที
นาทีเดียว
ไม่เมื่อกี้มัน90ไงเมื่อกี้มันครึ่ง2 นาที กดชิกดย่อไง ขอโทษนะ ขอโทษโอเค
Control
โอเค
Control
โอเคโอเค เพราะเดี๋ยวตาหน้าถ้าคลิปหน้าผมมาเล่นก็จะเล่นทนายนะครับเดี๋ยวผมมาเก็บเวลก่อน เดี๋ยวจะเรียกเพื่อนอีกคนหนึ่ง จบแล้วยัง รอไปก่อน โอ้ย
วิ
ยัง
10 วิ
สิบวิทุกคน
3
2
2
1เข้าไปเลยคน
จับตัวประกันเข้าไปข้างในด้วย
เจาะที่นะคน ก็เปิดตู้นะคน จะได้เงินจะมีเงินกับทองอะคนแล้วก็ทองมันปึกๆ นะเขาเก็บเงินบนโต๊ะด้วย เสร็จเก็บเสร็จปุ๊บก็โยนใช้โยนไป
นั่งตัวประกัน
เก็บโยน เก็บ
คือฟ้องเก็บบนโต๊ะเลยเรางัดตู้เอง
ได้ ไป รู้แล้วไม่เสียหาย อัดใน Roblox ไงมันขึ้นอัดใน Roblox อะ อัดใน Roblox ให้เลยอะ ไม่รู้เป็นไรมันจะมีเสียงอะไรไม่รู้ แต่รู้น่าจะไม่มีน่าจะไม่มี มีมั้งเอ้ยโอ้ย อันนี้อาจจะยาวคน พร้อมอ่ะยังตัดไม่เป็น เระเบิดแสง มันยากมากมันนานมากทุกคน โอ้ทุกคนได้กระดาษ <laughs>
ไปพอ
อุ้ยทองทุกคน ทองได้40,000 บาทนะคน โคตรคุ้มมากคน ทองเยอะกล้อง
ช่วย
เอามากล้องช่วยหน่อย
โอ้ยที่มันตายข้างหน้าใช่ไหมเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยวไปบุกเอ้ยไม่ไหวว่ะ เยอะเกินเยอะเกินเยอะมากเยอะมากเยอะมาก เลื่อนเลยใจหนึ่ง กล้องแบกแหละกล้อง
ปุ๊บ
เลื่อนเลยทีเดียวแล้วช่วยไม่ได้ ทุกคนมุมซ้ายล่างงงเลย เลื่อนแล้วเนี่ย ซ่อมซ่อมคนซ่อมซ่อม
อ๋อมันต้องเป็นโจ๊กก่อน
ขอซ่อม ฮะ อะไร
แสดงว่าตอนนั้นก๊อกใช้ Joker skill มันถึงเป็นพาตำรวจเป็นเพื่อนได้
อ๋อ แล้วมัน skill มันซื้อยังไงอ่ะ
ค่อยไปซื้อ
เราอ่านไม่ออกสักอันเนี่ย
น่าจะปลดล็อกหรือไม่ก็สุ่ม
เราไม่รู้เรากดเราอ่านไม่ออกเราไม่รู้กดไหนไหน รู้ไหมอันไหนอันไหน มาคนเพื่อนผมต้องรีบไปกินข้าวไงคน เดี๋ยวแค่ เดี๋ยวจบเดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวที่อันเลย เดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวไปเลย
ยกกระเป๋าเลย
เอาสมมติ ยิง คนหน้าได้ต้องแบกกระเป๋าขึ้นไปบนนะคน ชั้นบนสุดแล้วก็โยนกดจีโยนนะคน โยนเงินใส่ไอ้รถอะคน แล้วก็เดินกลับไปเก็บใหม่ แนะนำให้เล่นกัน4 คนนะคน เล่นกันจะมันสื่อสารกันได้ไง ถ้าลงไปเราตาย ถ้าลงไปตาย เก็บศูนย์เก็บกระสุน มาคนเสร็จละ เข้ามาในรถเลย สวย ได้กี่บาทอ่ะ500,000
เฮ้ยคุ้มอยู่นะ500,000คุ้มอยู่นะ
โอเคครูไปถูกโอเค ทุกคนพอละวันนี้ ถ้าคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย